สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวเด่นข่าวด่วนประจำสัปดาห์นะครับ กับผมณรงค์วิทย์สุขพงศ์ ช่วงนี้นะครับเรายังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายอยู่นะครับ เราก็ต้องขอส่งกำลังใจนะครับให้กับพี่น้อง ผู้ประสบภัยนะครับ ชาวจังหวัดเชียงรายทุกท่านนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของทางบริษัท K-Home Construction จำกัดนะครับ ทั้งในส่วนของคณะผู้บริหารและพนักงานทุกคนนะครับ ก็ต้อง ส่งกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายทุกคนนะครับ แล้วก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ทุกหน่วยงานนะฮะตอนนี้ก็ร่วมแรงร่วมใจนะฮะคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ หน่วยงานต่างๆนะครับ กู้ภัยก็ดีนะฮะหน่วยงานต่างๆก็ดีทั้งหน่วยงานภาคเอกชนนะครับ แล้วก็หน่วยงานในส่วนของภาครัฐบาลนะครับ ก็ เข้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับ ทางเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับ ได้ผ่านพ้น เรื่องนี้ไปได้ด้วยดีนะครับผม คุณผู้ชมครับช่วงนี้เรามาดูในส่วนของ พยากรณ์อากาศช่วงวันที่ผ่านมากันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันที่ผ่านมานะครับมีฝนตกอยู่หลายพื้นที่นะครับ แล้วก็มีการวัดปริมาณน้ำฝนสูงสุดได้ที่ สามสิบเจ็ดจุดหก มิลลิเมตรนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับร่องมรสุมนะฮะได้พัดผ่านภาคเหนือนะครับ ตอนบน แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ บริเวณชายฝั่งทะเลเวียดนาม ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังปานกลางนะครับพาดผ่านทะเลอันดามันนะครับของประเทศไทย แล้วก็เข้าครอบคลุมในส่วนของอ่าวไทยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะฮะจะทำให้เกิดฝนตกหนักในบางแห่งของภาคเหนือนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะฮะภาคเหนือตอนบนนะครับ ยังมีฝนตกหนักนะฮะแล้วก็ฝนตกกระจายหลายพื้นที่นะครับ คุณผู้ชมครับ บริษัท K-Home Construction นะครับ ก็ ส่งกำลังใจนะครับไปให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ ทางคณะผู้บริหารนะครับ ยังส่ง น้ำดื่มนะครับสำหรับอุปโภคแล้วก็บริโภคนะครับ เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายณตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเรามาให้กำลังใจพี่น้อง ชาวจังหวัดเชียงรายกันนะครับ ว่า ขอให้วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้นะฮะผ่านพ้นไป ไปในเร็ววันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ยังมาดูว่าบางพื้นที่เนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยก็เริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับ แล้วก็แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยก็ยังมีปริมาณน้ำที่สูงอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางเราก็ ส่งกำลังใจนะครับไปไปให้กับพี่น้องชาวเชียงรายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ที่ต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายที่ประสบ วิกฤตตอนนี้อยู่นะครับก็สามารถติดต่อไปตามหน่วยงานต่างๆได้นะครับที่เขาให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับผมครับแล้วก็คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะ ที่ ต้องการที่จะปรึกษาเรื่องของการก่อสร้างหรือเรื่องของการสร้างบ้านนะครับติดต่อมาได้ครับที่บริษัท K-Home Construction จำกัดนะครับบริษัทรับสร้างบ้านที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่มากว่า ยี่สิบห้า ปีนะฮะบริษัท K-Home Construction เนี่ยยินดีครับยินดีที่จะให้คำปรึกษายินดีที่จะให้คำช่วยเหลือกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยก็ต้องอา ขอจบการรายงานข่าวเด่นข่าวด่วนในวันนี้ก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกว่ากำลังใจล้นหลามจากผู้คนนะครับทั่วประเทศหลั่งไหลมาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย แล้วก็ผมนะครับแล้วก็บริษัท K-Home Construction ก็เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกับข่าวเด่นข่าวด่วนประจำสัปดาห์ สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ